สวัสดีครับมื้อนี้มาพบพ้อกันนะครับ กับทีมงานอู่ไพฑูรย์การเกษตรเช่นเคยนะครับมื้อนี้นะครับมาติดตั้งและยกมันนะครับ อยู่ที่บ้านโคกสว่างนะครับ ครับอำเภอบ้านกวดนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เป็นคูโบต้า L5018 เด้อพี่น้องเด้อนะครับ พอดีมื้อนี้เพิ่นกับกู้มันพอดีนะครับ กู้มันให้น้านะครับ เพิ่นก็ตั้งผ่ามาน้ำ15พื้นนะครับ ใช้เวลาติดตั้งไปประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับพอดีเพิ่นกู้มัน ตัดหัวเก็บแล้วแล้วนะครับเอาไปยกเลยนะครับนี่ คือบ้านกวดจังหวัดบุรีรัมย์บ้านกวดก็มาหลายครั้งแล้วนะครับ สีน้ำเงินสวยๆเลยนะครับ พร้อมใช้งานเลยนะเพิ่นเอาผ่าไปตัดหัวมันไว้แล้วนะครับ แต่ถ้าสิไปยกใส่นะครับ ผู้ใดสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาเบิ่งได้นะครับ กับทีมงานอู่ไพฑูรย์การเกษตรนะครับช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์โทรตามนี้แล้วพี่น้องเด้อหรือเข้าไปเบิ่งผลงานเขาก็ได้นะครับ ทั้งช่อง YouTube นะครับ อู่ไพฑูรย์การเกษตรนะครับ รอบนี้มาคันเดียวนะครับใกล้ๆบ้านก็บ่ไกลปานใดนะครับใช้เวลาเดินทางก็3 ชั่วโมงกว่านะครับ ผู้ใดสนใจนะครับอยากได้ผานขุดมันก็มีนะครับ หรือเป็นชุดปากคีบปากตักเด้อพี่น้องเด้อ อยากได้แนวยกมันอยากได้ 2 in 1 3 in 1 นะครับปากคีบแล้วก็ข้อยกมันเขาก็ เฮ็ดให้ได้นะครับ แล้ว เสร็จจากนี้เขาก็กลับไปเตรียมตัวขึ้นของเด้อพี่น้องไปทาง ลพบุรีนะครับอำเภอตาคีกันอีกนะครับคันหนึ่งมือแรงนะครับดอกเดินทางนะครับ ตาคีนะครับแล้วหลังจากนั้นก็อาจจะเป็นติดปากคีบนะครับอยู่ ทางจังหวัดเลยนะครับปากคีบ จะติดตามชมเบิ้งนะครับเนาะ ยังแถมเสื้อ โอ้เสื้อ2 ตัวนะครับ <laughs> นะครับ ผู้ใดอยากได้เสื้อก็สั่งน้ำยกมันนะครับเด้อนะครับเสื้องามๆนะครับ <laughs>
เถ้าแก่มาอีก นี่ เถ้าแก่ใหญ่นี่ ป๋าเหลาเนี่ย
เอามาอีกจักตัว โปรโมทก็โปรโมท
นี่ป๋าเหลาจะเล่น
ครับ เขียนชื่อเบอร์โทรครับ เรียกไว้ชิงโชคลุ้นทองปีใหม่ครับ ครับ ที่อยู่เบอร์โทร ไหนๆ ลองกางเสื้อเบิ่งนะครับ งามบ่
โอ้ย งามแหม
นี่
เดี๋ยวแต่ก็ใช้ตามมื้อนี้เลยแหละนี่
เอา คือได้เสื้อแขนสั้นกูเอามาไหม
แต่จะต้องให้
โอ้ย ฮ้อนแดดตัวจังซี่นะ
เอาเสื้อทำงาน
คือมีเสื้อแขนสั้นมาเนาะเนี่ย สงสัยเสื้อแถมว่ะ
มันเสียยังมาได้เนี่ยนะ
นะครับ หรือใครอยากชมผลงานนะครับ มีช่องหยังพ่อ ช่องติดตาม ที่เห็นถ่ายวิดีโออยู่บางนึงเนี่ย
มีอยู่
ช่องหยัง
อ๋อ ทองคำ THONG ทองคำ ก็สิหาเป็นนั่นนี่ซื่อดอก คันช่องของเพิ่นนี่ช่องบอเบียดัมซิ่ง
บอเบียลำซิ่ง
ตะเต้ารอซิ่ง
โอ้
ป๋าเหลาเจริญทรัพย์เนี่ย
ป๋าเหลา ป๋าเหลาดังนะ
เนี่ยดังเนี่ย นี่เพิ่น
นี่นะครับ ตัวแท้ๆ เลยนะ ป๋าเหลา ป๋าเหลาเนี่ยครับ นี่ผู้ใดนะครับ ติดตามได้นะครับ
อยากได้ 10 ล้อก็มาทางนี้
นะครับ โอ้ นายหน้าขาย 10 ล้อนำบ่
10 ล้อ
นี่ อยากได้รถบรรทุกรถหยังก็ติดต่อได้นะครับ ได้ไปเสื้อ
ได้แล้ว
ปลาเหลาได้
ไหนปลาเหลาพร้อม นี่นะครับ FC
เจ้าเพิ่งอยู่ เจ้าคือฮู้จำก็เลย
เออ
อ๋อ
เดี๋ยวก็มาดอก บ่โดน เดี๋ยวก็มา
เดี๋ยวนะครับ ผู้ใดสนใจติดต่อสอบถามได้นะครับเด้อนะครับ กับอู่ไพฑูรย์การเกษตรเด้อพี่น้องนะครับ ครับ จะว่าจะไปลองยกให้เบิ่ง คือจะบ่มีเวลาดอกนะครับ ว่าจะได้ไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องรถอีกครับ ขี่จนลืมนะครับ เลยมา 6,000 โลล่ะ น้ำมันเครื่องก็เลย แล่นใช้งานตลอดนะครับ บ่ได้เช็คนะครับ ครับ
ดีอยู่ ดีอยู่ มั่นใจอยู่ ก็ว่าจะติดตามเบิ่งว่า เออ เหล็กมันเป็นจังไดจังได
อันนี้คันแรกของหมู่บ้านวะครับเนี่ย
คันแรกเลยนี่
คันแรกของหมู่บ้านเลยนะ
คันแรกที่ไพฑูรย์มันนี่
เห็นมีคันสองคันสามอีกอยู่นะ
นี่ละมั้ง
นะครับ เดี๋ยวถ้าติดตามคันต่อไปนะครับ มื้ออื่นนะครับ อยู่ตาคีนครสวรรค์นะครับ รถรุ่นหยังก็ถ้าติดตามชมเบิ่งนะครับเด้อนะครับ
200 น้อยๆ